สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเกม MMORPG ที่กำลังจะเปิดใน store ไทยนะครับกับเกม Draconia Saga นะครับ ก็เขาจะเปิด Close Beta ในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะครับ อีก 2 วันนะ ตอนนี้ใครอยากมาลองเล่นเนี่ย ก็ต้องมาลองใน store เกาหลีก่อนนะครับเพียงแต่ว่า store เกาหลีเนี่ย มันจะเป็นภาษาเกาหลีหมดนะ ยกเว้นชื่อกับช่องพูดคุยนะ เห็นมีคนไทยเริ่มมาลองแล้วเหมือนกันนะ เมื่อเช้าเห็นคนไทยนั่งคุยกันอยู่ <laughs> คุยกันเป็นภาษาไทยได้นะครับ ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้ก็เบื้องต้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยของเกาหลีตอนนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดน่าจะ7คลาสใช่ป่ะ แต่ผมจำได้ว่าตอนช่วงแรกๆที่เกาหลีเปิดอ่ะ มันจะมีคลาสอยู่แค่4นะครับ ก็คือตัวเวทนะ ตัวหอกโล่นะครับ แล้วก็ตัว น่าจะตัว ที่ใช้เครื่องดนตรีใช่ป่ะนะที่เป็นรูปปีกนะครับ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งนี่คืออะไรวะ ลืม <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยวดูโพยแป๊บ อีกอาชีพหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ผมทำไว้เมื่อประมาณ 9 เดือนก่อนนะครับ อีกอาชีพหนึ่งเป็นไอ้นี่ ตัวธนูนะครับอ่ะวันนี้ก็เลยมาลองทีละคลาสละกันสำหรับคลาสหอกโล่นะครับ นี่ ลักษณะการ ถืออาวุธก็จะเป็นแบบนี้นะ หอกมือหนึ่งนะครับ แล้วก็โล่นะครับ นี่คือตัวหอกโล่นะครับ ตัวหอกโล่เนี่ยมันจะมี skill เดียว <laughs> ไอ้พวกนี้ไล่ตีเรายับเลย เกมนี้เวลาที่แบบเราตีมอนนะมีของ drop ด้วยนะครับ skill ของหอกโล่นะครับอย่าง skill แรกเนี่ย มันจะเป็นหอกแทงไปเป็นแบบหลายๆอันนะ แล้วก็นี่เดินไถแบบนี้เลยนะ โหดมากนะครับ คือใครที่ชอบแบบสายแนวบู๊ประชิดนะ ตัวนี้นี่แบบน่าเล่นเลยนะ แล้วก็ skill ที่2นะครับ จะเป็นหอกพุ่งไปนะครับ ก็สามารถโจมตีในระยะไกลได้นะครับ แล้วก็ skill ที่3นะครับ ตรงนี้จะร่ายช้านิดนึงนะ มันจะร่ายเป็นวงนะครับนี่ แล้วก็ระเบิดคล้ายๆโล่นะ ออกมานะครับ แล้วก็ทำลายศัตรูที่อยู่ในระยะเพียงแต่ว่า skill นี้ถ้าเราระเบิด auto ตอนสู้บอสเนี่ย มันจะเหมือน delay นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ skill นี้นะนี่เหวี่ยงหอกเป็นพายุหมุนนะครับ โอ้โห พายุไฟ หมุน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 ไปรอบๆนะครับ โอ้โห ตีแบบ ไถเพลินเนี่ย <laughs> ว่าแต่ไอตัวนี้อะไรเนี่ย โชกโปะเลย เลเวล 18นี่ หอกระเบิด เรียบร้อย มัน drop อะไรมาไม่รู้ล่ะ นะ ก็เป็นตัวที่หลักๆแล้วเอาไว้เวลาสู้แบบตอนลุย dungeon นี่แบบเพลินมากนะตัวนี้นะครับ เพราะว่าศัตรูมันจะดาหน้าเข้ามาใช่ไหมตัวนี้มันสามารถแบบเดินไถเข้าไปได้เลยนะครับ คือเล่นง่ายในจังหวะเดินไถ ว่าแต่อันนี้เดินไปเก็บอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ quest ส่วนตอนสู้บอสนะครับอาจจะต้องใช้การหลบหลีกนิดนึงนะเพราะว่าบาง skill ของบอสมันก็แรงใช่ไหมแล้วตัวหอกโล่เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่แบบ เหมือนสู้ประชิดเนี่ยเวลาศัตรูมันบอสมันยิงแบบเป็นเส้นมายาวๆเยอะๆหลายๆช่องอย่างเงี้ยเราก็ต้องหลบนิดนึงนะครับมันจะไม่เหมือนอาชีพที่เป็นตัวยิงนะอย่างตัวเวทอย่างเงี้ยมันใช้เวทไปแล้วก็ไถไปได้นะครับนี่ได้สู้กับมังกรพอดี ไม่เข้าไปไถก่อนหนึ่งรอบหมุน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  เสียบธรรมดา เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราต้องหลบออกใช่ไหม มันก็จะเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเวลาบอส stun เนี่ยโอ้เรา skill เนี่ยมันมากนะครับ เนี่ยแต่ต้องจังหวะออกอย่างเงี้ย นะมันจะมีเสียจังหวะนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ นะ โอ้โหชอบ skill นี้มาก ไถ คือเป็นอาชีพที่เน้นเรื่องการไถถ้าเกิดเราหาของนะ up ของที่แบบเสริมป้องกันแล้วก็เสริมโจมนี่แบบอย่างโหดอะตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทั้งถึกแล้วก็ตีแรง นะครับแต่ว่าก็ต้องใช้งบในการอัดพลังพอสมควรนะเฮ้ยมังกรตรงนั้นอะไรอะอย่างเท่เลยวะแล้วมันอยู่ในคอกว่ะ ฮัลโหล อ่ะไปทำ quest กันต่อ ภาพนี้น่ารักมากรอลุ้นเลยว่าวันที่16 closed beta แต่ไม่แน่ใจว่าช่วง closed beta เขาจะมีภาคไทยหรือยังนะ แต่ว่าที่แน่ๆคำอธิบายมีภาษาไทยแน่นอนนะครับก็จะเล่นได้เข้าใจยิ่งขึ้นกว่านี้นะ ตอนนี้ก็มา warm ๆไปก่อนลองดูแบบอาชีพที่ ถูกใจนะครับว่า จะเป็นอาชีพไหนก็รู้สึกว่าเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่ามันมีแค่4คลาสก่อนก็คือตัวโล่ตัวเวทตัวธนูแล้วก็ตัว
방심은
ที่เป็นเครื่องดนตรีนะครับตัวที่เป็นสัญลักษณ์ผีเสื้อเดี๋ยวค่อยมาลองในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ลองตัวนี้ก่อนหอกโล่นะ
이 돌기둥.
ที่แน่ๆตัวนี้บอทสบาย <laughs>
돌 기둥이 빛나 고 있어.
เพราะว่าตัวเกมมันจะมีระบบ auto ให้นะครับก็คือสามารถตีมอนอัตโนมัติได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงหรือว่า ตัวมังกรที่มาเสริมพลังเนี่ยก็ต้องหาตัวที่เป็น buff เสริมเลือดเสริมโจมตีอะไรแบบนี้นะกายภาพนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูเกี่ยวกับโปรไฟล์ของตัวนี้ <laughs> เอา ติด quest ซะก่อนเจอมังกรซะแล้ว เดี๋ยวนะ โดดเข้าไปด้วยหอกพุ่ง อ้าวอย่างนี้ ได้ดีเอาโล่ตีเอ้ยหลบไปก่อนโอ้โหวงเบลเลอร์เลยเนี่ยเวลาเจอศัตรูที่วงใหญ่ๆอ่ะมันก็จะ ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงตรงที่ต้องเดินไถออกนะครับ นะแต่ว่าทุกอาชีพมันก็ต้องมีจุดเด่นจุดด้อยของมันนั่นแหละนะครับ ไถ
이봐, 고대 드래곤!
โอ้ฝั่งนู้นมันก็เปิดโล่เหมือนกันมังกร ฟึบ เอ๊ะ เห็นหน้าตากับหางอย่างนี้แล้วนึกถึงลาทารอสเลย
내가 너희
ยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เป็นเนื้อเรื่อง
빌로님
นี่เปิดโล่ไถ
제가 의지를 이어받아 이 아름다운
ไถเข้าไป เรียบร้อยนะ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ พลังโจมตีมันถ้าเกิดไม่สู้ศัตรูที่แบบเก่งเกินตัวเราไปนะ ก็คือเรื่องค่าพลังไม่มากกว่าเราไปมากนะครับ ก็สู้ได้สบายๆ
고대 드래곤이라더니 별거.
พยายามหาไอ้แบบด่านที่เป็น dungeon ที่ต้องลุยเยอะๆหลายๆตัว <laughs> ยังไม่เจอนะ แต่ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นจะไม่มี skill หมู่นะ อาชีพอื่นก็มี skill หมู่นะครับ คือมีหมดทุกอาชีพแหละนะ
그 렇지 만 나를 배신하지. 그 녀석은 그래도 나는 지금의 네가 든
เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันเป็น skill หมู่ที่อยู่ใกล้หรือไกลเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเลือกเล่นอาชีพที่แบบเหมาะกับเราเนอะ
대체 무슨 일이 생긴 건지 이건
อย่างตัวมังกรที่จะเสริมเนี่ยก็ต้องพยายามหาตัวที่มันเป็นเสริม น่าจะเป็นเสริมค่าเลือดเนี่ยอย่างเงี้ยเพิ่ม HP แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มป้องกัน มันจะมีไอตัวสุ่มพวกนี้หลายอย่างนะไอตัวมังกรเสริมพลังนะครับก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสายตัวเองเนาะโอเคเพลงในเกมนี้แบบเพลินมากนะตรงนี้ก็จะเป็น quest อะไรทำไปเรื่อยนะเพียงแต่ว่าเนี่ยมันอ่านไม่ออกนะ <laughs> ก็เลยขาดความมันไปถ้าเล่นในเซิร์ฟเกาหลีต้องรอเล่นในเซิร์ฟไทยนะครับอ่านออกจะได้รู้เรื่องมากกว่านี้ส่วนเรื่องภาพกับเสียงนี่แบบเจ๋งเลยเกมนี้นะครับอุ๊ยเดี๋ยวคนนี้มันขี่ตัวอะไรโอ้เหมือนเป็นเสือเลยอะเสือไฟเหรออย่างเท่เลยว่ะสัตว์ขี่เกมนี้ก็แบบเจ๋งนะหลายตัวนะครับมีหลายรูปแบบนะแล้วก็รวมถึงแฟชั่นนะคือภาพเกมอ่ะน่ารักมากนะ
마스터, 본좌 가
แล้วก็ที่สำคัญ
너희 실력을 끌어올릴 방법을 생각 해냈 어.
มันตั้งตี้ได้ด้วยแล้วก็ไปเข้าตี้กับคนอื่นได้นะครับเนี่ยกดตรงรูปธงเนี่ยนะอันแรกนี่คือตั้งตี้ใช่ไหมนะแล้วก็สามารถเรียกเพื่อนมาลงตี้เดียวกันได้3คนนะครับแล้วก็ถ้าจะไปแจมตี้คนอื่นก็รู้สึกจะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะเราต้องเบรกตี้เราทิ้งก่อนปะอยู่ตรงนี้เจอแล้วนี่อันนี้คือไปเข้าตี้คนอื่นนะตรงนี้เขาก็จะมีแบบพวกรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวรอตอนของเซิร์ฟไทยเข้าจะง่ายขึ้นกว่านี้เยอะเลยตอนนี้งงนะกลับมาที่หน้า quest ก่อน แล้วก็เกมเก็บเลเวลง่ายนะอันนี้ผมเล่นแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงก็เลเวล20กว่าแล้ว นะครับถ้าเล่นจริงๆจังวันหนึ่งเนี่ยเลเวล น่าจะ40-50ได้อ่ะ ส่วนอาชีพมังกรตรงนี้นะยังไม่ น่าจะมานะครับหมัดมังกรเนี่ยจริงๆมันน่าเล่นมากเลยนะไออาชีพหมัดมังกรเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่สู้กับ monster นะครับ โอเค น่าจะต้องมาเคลียร์ monster ก่อน เจอกิเลนนี่แล้วกัน มา นี่เสียบก่อนได้เปรียบ กางโล่เข้าไป อ้าวลืมปิด auto มันสามารถเปิด auto ได้นะถ้า auto อาชีพนี้มันก็จะ คือถ้าเกิดเรา up พลังเยอะเนี่ยอย่าง auto ปุ๊บมันจะเดินไถอยู่กับบอสอย่างนี้เลยนะครับ เน้นเรื่องความถึกแล้วก็พลังยืนแลกไป ซึ่งถ้าเกิดเรามีของที่ดีอ่ะ นะแบบของเติมเลยแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็อัดพลังมาเยอะยังไงก็แบบผ่านสบาย โดยที่ได้เปรียบสุดเนี่ยมันน่าจะเป็นในส่วนของการลง dungeon นะครับถ้าเกิดเล่นในช่วงแรกเนี่ยจะได้เจอไอ้ด่านที่แบบมีศัตรูเข้ามาเยอะๆนะเป็น dungeon ส่วนตัวของเราอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างดีเพราะว่ามันเคลื่อนที่ลุยไปข้างหน้าถ้าเป็นตัวเวทตัวอะไรแบบนี้บางที NPC มันวิ่งไปก่อนนะแล้วเราตามไม่ทันกลายเป็นร่ายเวทฟรีซะก็มีแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะอยู่ที่ความชอบแล้วก็ความถนัด ในการเล่นมากกว่านะครับแต่แน่นอนตัวโล่เนี่ย ถ้าเกิดตั้งตี้กับเพื่อนเนี่ยมันก็ต้องรับ damage เยอะอยู่แล้วนะก็อาจจะต้องใช้งบสูง <laughs> เพราะส่วนมากเนี่ยตัวแท้งจะ
전에 너 만나러 별관으 갔 다가
งบสูงทุกตัวแหละนะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มารีวิวคร่าวๆสำหรับอาชีพหอกโล่แล้วก็เกม Draconia Saga ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ